โรงเรียนพุทธิโสภณ ยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่รายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ครูผู้สอน ครูจินตนาสุทธสาร และครูเฉลิมชัยกองชัย
สวัสดีนักเรียนทุกคนครับ ในชั่วโมงนี้นะครับจะอยู่ในหัวข้อใหม่เรื่องใหม่นะครับก็คือคำภาษาต่างประเทศในภาษาไทย ในหนังสือเรียนหลักภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ตอนนี้นะครับให้นักเรียนเปิดหน้าที่ 42 นะครับ เปิดหน้าที่ 42 ในชั่วโมงนี้เราจะขึ้นต้นด้วยหัวข้อของค้นคว้าหาคำที่มาจากภาษาต่างประเทศนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้ในชั่วโมงนี้นะครับ ข้อที่ 1 นักเรียนบอกความหมายของคำภาษาต่างประเทศในภาษาไทยได้ 2. นักเรียนจำแนกคำภาษาต่างประเทศในภาษาไทยได้ และ 3. นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมและส่งงานตามกำหนดนั่นเองครับ อยู่ในช่วงของช่วยกันตอบ ตอนนี้นะครับให้นักเรียนลองช่วยกันคิดนะครับ หรืออาจจะจดคำตอบลงในกระดาษลงในสมุดของนักเรียนก็ได้นะครับคำถามมีอยู่ว่า นักเรียนจะรู้ได้อย่างไร ว่าคำที่อ่านหรือฟังคำใดไม่ใช่คำไทยแท้ อีกครั้งนะครับ นักเรียนจะรู้ได้อย่างไร ว่าคำที่อ่านหรือว่าฟังเนี่ยคำใดไม่ใช่คำไทยแท้นะครับ นักเรียนลองคิดนะครับจะมีวิธีการสังเกตหรือวิธีการดูอย่างไรนะครับ หรือว่าฟังอย่างไรเนี่ยว่าคำใดไม่ใช่คำไทยแท้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันในชั่วโมงนี้นะครับ บทอ่านนำสังเกตคำในหนังสือแบบเรียนหลักภาษาไทยหน้าที่ 43 นะครับ หน้าที่ 43 เดี๋ยวเราลองมาอ่านพร้อมกัน พร้อมกับสังเกตคำเหล่านี้ในบทประพันธ์เหล่านี้ด้วยนะครับคำภาษาต่างประเทศในภาษาไทยคำในภาษาไทยนำมาใช้จากต่างชาติ ทอฟฟี่ เค้ก คริสต์มาส คัสตาร์ด การ์ด เน็กไท ก๋วยเตี๋ยว เกี๊ยว เกี๊ยมอี เต้าหู้ยี่ มีทั่วไป ความหมายดำรงไว้ ออกสำเนียงคล้ายเสียงเดิมนะครับบทประพันธ์นี้นะครับประพันธ์โดยคุณนฤพรรุจิเรขนะครับเราลองมาสังเกตคำที่เป็นตัวหนาตัวหนาๆเลยเนี่ยที่คุณเน้นไว้ให้ มีคำว่าอะไรบ้างทอฟฟี่มีคำว่าเค้กมีคำว่าคริสต์มาส คัสตาร์ด การ์ดเน็กไท ก๋วยเตี๋ยว เกี๊ยว เกี๊ยมอี เต้าหู้ยี่นะครับคำเหล่านี้ จะเป็นอะไรยังไงนะ เมื่อกี้นะครับมีคำว่าอะไรบ้างนะทวนกันอีกรอบนึงนะครับ คำแรกในบทประพันธ์คำแรกคือคำว่า ทอฟฟี่นั่นเองนะครับทอฟฟี่เนาะคำที่สองคือคำว่า เค้ก คำที่สามคำว่า คริสต์มาสนะครับคำที่สี่คำว่า คัสตาร์ดนะครับและคำที่ห้าคือคำว่า การ์ดนะครับการ์ดอวยพรอะไรอย่างนี้เนาะคำที่6เน็กไทนะครับเน็กไทเขียนแบบนี้นะครับสะกดแบบนี้ด้วยนะครับเน็กไท คำที่7นะครับ ก๋วยเตี๋ยวคำที่7ก๋วยเตี๋ยวนะครับและคำที่8คำว่าเกี๊ยวนะครับคำว่าเกี๊ยวนักเรียนต้องสังเกตคำไปด้วยเนาะคำที่9ครับ คำว่าเกี๊ยมอีนะครับเกี๊ยมอี คำที่10นะครับคำสุดท้ายคือคำว่าเต้าหู้ยี่นะครับซึ่งคำเหล่านี้เนี่ยเป็นคำภาษาต่างประเทศนั่นเองครับ จะต่างประเทศยังไงเดี๋ยวเราลองมาดูหลักการนะครับหลักวิธีการสังเกตดูนะครับ ก่อนที่จะไปสไลด์ต่อไปเนี่ยเรามาตอบคำถามปริศนาอะไรเอ่ยกันก่อนดีกว่านะครับ นักเรียนอ่านคำเหล่านี้แล้วก็ตอบคำถามทายคำนั่นเองนะครับ ปริศนาคำถามแรกนะครับ อาหารอะไรเอ่ยมีสีขาวกลมๆคนนิยมรับประทานไส้หมูสับ ไส้เค็มหรือหวานออกเสียงสามพยางค์มักวางติดบนแผ่นกระดาษนะครับ คำนี้คือคำว่าอะไรครับ มีใครตอบได้บ้าง เฉลย คือคำว่าซาลาเปานั่นเองนะครับ กลมๆนะครับกลมๆสีขาวเนาะ คนนิยมรับประทานซาลาเปาเนี่ยก็จะมีทั้งไส้หมูสับไส้เค็มแล้วก็ไส้หวานเนาะซึ่งออกเสียงสามพยางค์ก็คือคำว่า ซาคำว่าลาและก็คำว่าเปานั่นเองครับ ปริศนาคำทายคำต่อไปนะครับ เกาอะไรเอ่ยมีลักษณะเป็นน้ำแกงมีเนื้อสัตว์จัดแต่งให้รสชาติโอชา แต่ไม่มีเส้นดอกหนา ทายสิว่าเกาอะไร เกาอะไรครับใครตอบได้บ้าง เกาหัว เกาหลังเกาอะไรเอ่ยใช่ไหมเนี่ย คำตอบก็คือ เกาเหลานั่นเองนะครับไม่มีเส้นเนาะเป็นน้ำแกงนะครับ เอาล่ะ ปริศนาคำทาย คำสุดท้ายนะครับอะไรเอ่ยมีไว้สำหรับนั่ง มีพนักพิงหลัง มีขาสี่ขา ยกไปย้ายมา ถ้าไม่หนัก แสดงว่ามันสามารถยกย้ายไปมาได้ครับอะไรเอ่ยมีสี่ขามีไว้สำหรับนั่ง คำตอบก็คือคำว่า เก้าอี้นั่นเองนะครับเก้าอี้นะครับ เอาล่ะมีใครตอบถูกทั้ง3ปริศนาคำทายบ้าง ปรบมือให้ตัวเองหน่อยนะครับแสดงว่านักเรียนก็ จะพอจะเข้าใจแล้วก็พอจะเดาได้เนาะพอจะตีความหมายได้นะครับ มาถึงในช่วงของช่วยกันตอบนะครับ ช่วยกันตอบนักเรียนสังเกตเห็นคำเหล่านี้ไหมคำว่าซาลาเปา เกาเหลา และคำว่าเก้าอี้ คำทั้งสามคำนี้มีคำใดที่แตกต่างจากพวกบ้าง คำทั้งสามคำนี้มีคำใดที่แตกต่างจากพวกบ้าง ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก คำว่า อะไรเอ่ย คำว่าอะไรคำว่าเก้าอี้นะครับเก้าอี้เนาะ คำสามคำนี้ก็คือมีคำที่ต่างจากพวกก็คือคำว่าเก้าอี้เนาะเวลา นักเรียนเจอข้อสอบเนี่ย ข้อสอบก็จะถามประมาณนี้คำไหนต่างจากพวกหรือว่าคำไหนไม่เข้าพวกอะไรอย่างนี้เป็นต้นทำไมเก้าอี้ถึงต่างจากพวกคำว่าซาลาเปาซาลาเปาเป็นอะไรลูกเป็นอาหารเป็นของกินใช่ไหมและคำว่าเกาเหลาเกาเหลาก็เป็นอาหารเป็นของกินด้วยสามารถรับประทานได้ด้วยส่วนเก้าอี้เราไม่สามารถแทะได้เราไม่สามารถกินได้นะครับก็คืออันนี้เป็นของใช้เนาะ ต่อไปคำทั้งสามคำนี้มีลักษณะเหมือนกันทุกคำอย่างไร เหมือนกันทุกคำอย่างไรนะ เพราะว่า ทั้งคำว่าซาลาเปาคำว่าเกาเหลา และคำว่าเก้าอี้เนี่ย เป็นคำที่มาจาก ยืมมาจากภาษาจีนนั่นเองนะคะเป็นภาษาต่างประเทศนะครับที่นำมาใช้ในภาษาไทยนะครับก็คือเป็นภาษาจีนนั่นเองนะครับ มาถึงในช่วงของอ่านคำสังเกตคำนะครับเรามาดูประโยคแล้วก็ตัวอย่างกันก่อนนะครับเรามาดูตัวอย่างกันก่อนเนาะคำที่มาจากภาษาจีนซึ่งใช้กันมากในชีวิตประจำวันมีคำว่าอะไรบ้างเรามาดูกันนะครับตัวอย่างเช่นคำว่า กุยช่ายนะครับบะหมี่โจ๊กเกี๊ยวเต้าหู้ไม่ใช่เต้าเจี้ยวคำว่าเต้าหู้ก็เป็นภาษาจีนเหมือนกันเนาะเต้าเจี้ยวนะครับเต้าทึงเต้าส่วนเต้าหวยพะโล้เฉาก๊วยคำว่าโล้กับคำว่าก๊วยเนี่ยก็คือเป็นคำที่มาจากภาษาจีนนั่นเองนะครับถ้านักเรียนสังเกตเห็นเนี่ยส่วนมากนะครับคำที่มาจากภาษาจีนนะครับจะใช้วรรณยุกต์ ตรีนะครับกับวรรณยุกต์โทตรีนะครับโทกับตรีนะครับ เป็นส่วนประกอบของคำด้วยเนาะอันนี้หลักการสังเกตง่ายๆเลยนะครับ ช่วยกันตอบนะครับคำว่า ก๋วยเตี๋ยวมีคำว่าอะไรบ้างก๋วยเตี๋ยวซีอิ๊วตะหลิว กุ๊กแล้วก็ทองเก๊นะครับทองเก๊เนาะอ่านว่าทองเก๊ อ่ะ คำส่วนใหญ่เป็นคำจากภาษาใด คำส่วนใหญ่เป็นคำจากภาษาเป็นคำจากภาษาใด แสดงว่าคำเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่คำที่มาจากภาษาถิ่น อื่นๆหรือว่าต่างประเทศเพียงภาษาเดียวเนาะแสดงว่ามีหลายภาษา ภาษาใดบ้าง เฉลย มาจากภาษาจีนเนาะส่วนใหญ่ส่วนมากคำเหล่านี้มาจากภาษาจีนนะครับเช่นคำว่าก๋วยเตี๋ยว ซีอิ๊วตะหลิวแล้วก็ทองเก๋นะครับส่วนคำใดไม่ใช่ภาษาจีน และคำที่ไม่ใช่ภาษาจีนแสดงว่ามาจากภาษาอะไรครับนักเรียน ตอนนี้เหลือเพียงแค่คำเดียวใช่ไหมคือคำว่ากุ๊กนั่นเองนะครับคำว่ากุ๊กที่แปลว่าคนทำอาหารในโรงแรมหรือว่าภัตตาคารนะครับซึ่งเป็นคำที่มาจากภาษาอังกฤษนั่นเองนะครับกุ๊กนะครับหรือว่า cooking อะไรนะพ่อครัวนะครับเนาะ อ่านคำสังเกตคำนะครับมีคำว่าอะไรบ้าง คำว่า leaf อันนี้อ่านว่า golf นะครับ golf ไม่ใช่อ่านว่า golf นะครับ tennis football computer <laughs> คอมพิวเตอร์เนาะ เต็นท์นะครับเต็นท์สแตม อ่านว่าสแตมเนาะสแตมหรือว่าไปรษณียากรดวงไปรษณียากรหรือตราไปรษณียากรครับเมตรนะครับเมตร เนาะ ซึ่งคำเหล่านี้นะครับเป็นคำที่มาจากภาษาอังกฤษที่เรามักพบเจอหรือว่าใช้ในชีวิตประจำวัน ส่วนมากอยู่แล้วนะครับ ลองฝึกอ่านกันดีกว่านะครับคำนี้อ่านว่าอะไรนะครับ ลิฟเนาะลิฟนะครับแต่ภาษาอังกฤษจะต้องเห็นไหมมีตัวสะกดยังไงมีตัวการันด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาสังเกตกันอีกทีหนึ่งเนี่ยอ่านว่า lift นะครับ นี่อ่านว่า เมื่อกี้ครูว่าไงกลอฟเหรอไม่ใช่นะครับอันนี้คือกอฟนะครับกอฟที่เขาใช้นั่งก็ใช่ อันนั้นก็เมืองนะก๊อฟที่เอาไว้นั่งของเยาะเนาะ อ่ะ เต็นท์นะครับเต็นท์เห็นไหมการเขียนคำว่าเต็นท์เนาะอันนี้อ่านว่าเต็นท์นะครับส่วนคำนี้เมตรอ่านว่าเมตรนะครับ คำบางคำเนี่ย อันนี้คือหลักการสังเกตเนาะคำบางคำที่มาจากภาษาอังกฤษจะมีตัวการันและมีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรานะครับมีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรา นอกจากนั้นก็มีคำ ที่มีตัวการันอยู่ในคำด้วยนะครับภาษาจีนเมื่อกี้จะสังเกตง่ายๆก็คือมีอะไรนะวรรณยุกต์โทแล้วก็วรรณยุกต์ตรีนะครับในคำเนาะอันนี้ภาษาอังกฤษ ก็สังเกตง่ายๆก็คือจะมักจะเนาะมีตัวการันและ มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรานะครับเช่นคำว่า lift คำว่า golf คำว่า mate คำว่า giraffe นะครับ giraffe ต่อไปเรามาสรุปความรู้ของชั่วโมงนี้กันนะครับ คำภาษาต่างประเทศในภาษาไทยเนี่ยมีจำนวนมากเราควรรู้ความหมายและใช้ให้ถูกต้องด้วยนะครับ เอาละครับก็ถึงในช่วงสุดท้ายของชั่วโมงนี้แล้วนะครับเรามาสรุปสั้นๆอีกทีนึงนะครับหลักการสังเกตคำภาษาต่างประเทศที่มาจากภาษาจีนมักจะใช้วรรณยุกต์ วรรณยุกต์อะไร วรรณยุกต์โทและตรีนะครับในคำด้วยเนาะส่วนคำภาษาต่างประเทศที่มาจากภาษาอังกฤษหลักการสังเกตง่ายๆก็คือส่วนมากจะมีตัวการันด้วยเนาะจะมีตัวการันและ เป็นคำที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรานั่นเองนะครับมาถึงในช่วงของเร่งทำนำชัยนะครับเร่งทำนำชัยในชั่วโมงนี้ครูจะมอบหมายให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด ฟื้นฟูความรู้ในหนังสือแบบฝึกหัดภาษาไทยหน้า 32 และ 33 นะครับในแบบฝึกหัดภาษาไทยหน้า 32 และ 13 นักเรียนทำแล้วก็ส่งมาให้ครูในชั้นเรียนของ Google Classroom นะครับ ครูจะรอตรวจผลงานของนักเรียนนะครับ จะดูว่านักเรียนมีความรู้หรือความเข้าใจมากน้อยเพียงใดนั่นเองนะครับสำหรับชั่วโมงนี้นะครับครูขอตัวจากลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะครับ กลับไปทบทวนความรู้ด้วยนะ แล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ